พี่น้องทุกท่านอีกคลิป ของ รีวิววัดน้ำใส ที่ เกียวโตนะครับตอนอยู่ข้างล่างอยู่ตรง แม่น้ำสามสายแต่กำลังจะถ่ายให้เห็นศาลา เจ้าแม่กวนอิมที่ประทับของเจ้าแม่กวนอิมนะครับซึ่งว่ากันว่าสร้าง ใช้เสาถึง138ต้น แต่ไม่ได้ใช้ตะปูสักดอกซึ่ง ผมไม่แปลกใจเลยที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่องค์กรยูเนสโก รับรองนะครับ พี่น้องนะครับ องค์กรยูเนสโกรับรองเป็น งานสร้างที่ ใช้ความสามารถทางด้านศิลปะมากเลยเดี๋ยวพี่น้องตาม Toy Kuwan มาจะรีวิวให้เห็น แม่ที่มาของคำว่าแม่น้ำสามสายนะครับ คนจะส่วนมากมาที่นี่ก็จะมาดื่มเพราะเขาเชื่อว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนมาดื่มเพื่อเป็นแม่น้ำ มาดื่มเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็จะ แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ไม่มีโรค ร้าย มาก้ำกลายนะครับพี่น้อง คนเข้าคิวนะครับพี่น้องดูคิวนะครับ ดูคิวนะครับ <laughs> คนมาเข้าคิวเพื่อมาดื่มน้ำสามสายนี่ ที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์พี่น้องดูตาม Toy Kuwan มานะครับพี่น้องดูอันนี้ครอบครัว Toy Kuwan ก็มาเข้าคิว อย่างเยอะเลยประเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตถ่ายรีวิวไปเรื่อยๆ เฉพาะคลิป ที่รีวิวเกี่ยวกับแม่น้ำสามสาย หรือ ศาลาเจ้าแม่กวนอิม ที่สร้างด้วยเสาถึง100 กว่าต้นแต่ไม่ต้องใช้ตะปูนะครับพี่น้องดู คนมาทั่วทุกสารทิศเลยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องดูนะครับ ยังไงเดี๋ยว ถึงคิว ครอบครัว Toy Kuwan ก็จะถ่ายให้ดูนะครับ พี่น้องครับกำลังจะถึงคิว ของครอบครัว Toy Kuwan นะครับจะตักน้ำ ศักดิ์สิทธิ์ น้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อดื่มแล้วก็ล้างหน้าตามธรรมเนียมที่เขาเชื่อว่า ได้กินดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็จะทำให้ แคล้วคลาดปลอดภัยไม่เป็นโรคภัยอันตรายนะครับ เห็นไหมครับนี่ครอบครัว Toy Kuwan กำลังนาง น้องเมอินทิออนกูวัน มาลี สุพางกูลแล้วก็ อาริยากูวันเป็นลูกของคุณ Toy Kuwan นะครับครอบครัว Toy Kuwan มา Toy Kuwan ก็ต้องเป็นคนถ่ายวิดีโอ พี่น้องดูนะครับ เป็นไงน้องเมย์ คุณอ้อยคุณมาลี <laughs> น้องมิ้น <laughs> อันน่าเห็นไหมครับครอบครัว Toy Kuwan กำลังดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์จากแม่น้ำสามสายที่วัด คิโยมัตสึนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับเห็นอ้าวโอเคพิธีกรรมความเชื่อก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับต่อไป Toy Kuwan ก็จะ รีวิวไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ พี่น้องทุกท่านก่อนจะออกจาก การดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์Toy Kuwan ขออนุญาตรีวิวนะครับรีวิวดูคนนะครับดูคนเข้าคิว เราจะเดินไปทางนี้แต่ก่อนจะกลับ Toy Kuwan ขออนุญาต ถ่ายให้เห็นบันไดขึ้นลง ตรง จากศาลเจ้าแม่กวนอิม ลงมาแม่น้ำสามสายนี่ ต้องลงบันไดมาครับถ้าร่างกายไม่แข็งแรงจริง หนักอยู่นะครับไม่เบา วันนี้ Toy Kuwan ก็เลยขออนุญาต รีวิวคลิปที่2เกี่ยวกับ ศาลาการก่อสร้างศาลาเจ้าแม่กวนอิม และก็ การดื่มน้ำ อันศักดิ์สิทธิ์จากแม่น้ำสามสาย ที่วัด คิโยมัทสึ หรือวัดน้ำใส กรุง เมืองเกียวโต ประเทศญี่ปุ่น สวัสดีครับสวัสดีครับ